สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตีสี่สามสิบสองนาทีนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์นัดเตะก่อนนะครับลิเวอร์พูลพบกับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับ เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ไม่มีอะไรเกินคาดนะครับ ถ้าหากดูอีกช่องหนึ่งแอดมินก็ <laughs> พยากรณ์ให้ตามข้อมูลแล้วว่า ยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องมีแต้มนะมีแต้มออกมาแน่ๆเลย ไม่หนึ่งแต้มก็สามแต้ม เออจะออกแต่ว่าในรายละเอียดรูปแบบการเล่นเนี่ย จะออกหมู่ออกจ่าออกนายพลนั่นอีกเรื่องนะครับ ความเด่น ความเป็นกลางแล้วก็ความเป็นกฎมันมีอยู่อะไรประมาณนี้ ถ้าว่ากันตามกลางๆแล้วลิเวอร์พูลเกือบแพ้นะครับ เพราะว่าไม่คม แล้วก็กองกลางยังน่าจะเหนื่อย โซวอสไลแมคคาลิสเตอร์ แล้วก็เคอร์ติสโจนมัน เข้าใจว่ามันล้าหรือมันอะไรไม่แน่ใจ สุดท้ายก็คือมันสู้สู้สู้ความสดของแอสตันวิลล่าไม่ได้หรอก เพราะว่าเตะถี่เหลือเกิน แล้วก็แอสตันวิลล่าเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอดในนักเตะเจ็บเนาะ แต่ก็เล่นได้ประมาณนี้ก็ entertain ให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านรวมทั้งแอดมินด้วยนั่นแหละ ก็ จะออกแพ้หรือออกชนะหรือออกเสมอก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่ามันเตะถี่เหลือเกิน เดี๋ยวสิ้นสุด วันนี้นัดสุดสัปดาห์ ก็ก็มีคิวอีกมีดวลกันอีกอย่างลิเวอร์พูลก็ต้องไปเจอ ก็ต้องไปเจอกับแมนซี ต้องไปเยือนแมนซีนะครับ แล้วก็ แอสตันวิลล่าอย่างเงี้ย ก็มีคิวเตะ ตามดังต่อไปนี้นะครับ ก็ คู่แรกนะครับหลังจากนัดนี้ที่แบ่งกันไปทีมละหนึ่งหนึ่งแต้มแล้วระหว่างแอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วคู่แรกนะครับ ไปที่เลสเตอร์นะครับ ที่ King Power Stadium นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เวลาตีสามก็วันศุกร์นะครับตีสาม แล้วก็กู ที่กูดิสันพาร์คนะครับทีมอันดับที่สิบสี่ของตาราง เอเวอร์ตันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่สิบห้าของตาราง แล้วก็ไปที่วิตาลิตี้สเตเดียมนะครับบอร์นมัธทีมอันดับห้าของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ อิสวิตนะครับทีมอันดับที่สิบแปดของตารางนะครับจะเปิดพอร์ตแมนโรดต้อนรับการไปเยือนของสเปอร์นะครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางนะครับ แล้วก็ไปที่เซนต์แมรี่นะครับทีมอันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ไบรตันนะครับ ทีมอันดับที่สิบของตาราง และรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็จะไปเจอเวสต์แฮมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮม ซึ่ง นัดนี้ หากว่าอาร์เซนอลเอาชนะได้ ก็จะบีบลิเวอร์พูลเหลือห้าแต้มเพราะว่าช่องว่างมันมีอยู่แค่แปดแต้มนะตอนนี้ หรือเตะก่อนเตะก่อนลิเวอร์พูลด้วยนะ ไปที่คาคาเวนคอตเทจนะครับฟูลแลมนะครับทีมอันดับแปดของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับทีมอันดับที่สิบสามของตาราง ตามด้วยวิลล่าปาร์คนะครับแอสตันวิลล่าทีมอันดับเก้าของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีทีมอันดับ ที่สี่ของตารางแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่เจ็ดของตาราง จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่สี่ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ที่เพิ่งเสมอกันไปในวันนี้นะครับ ก็ ความเหนื่อยความล้าแล้วก็เตะถี่เหลือเกินอย่างเงี้ย เออ มันก็แปลกนะครับพรีเมียร์ลีกมันเอาหัวอะไรมาคิดมันไม่ให้นักเตะ พักเลยอะไรประมาณนี้ก็ก็ว่ากันไปนะครับ ก็โทษอะไรไม่ได้หรอกก็โทษ โทษฟ้าโทษลมโทษแรงไปก็แล้วกันก็ มาดูตารางคะแนนก็แล้วกันนะครับผม ตารางคะแนนนะฮะตามตารางเลยครับ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงด้วยหกสิบเอ็ดแต้มแต่ว่าเตะมากกว่าอาร์เซนอลอยู่หนึ่งนัดนะครับที่มีอยู่ห้าสิบสามแต้มช่องว่างระหว่าง คะแนนก็แปดคะแนนนะครับ แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์สี่สิบเจ็ดแต้มตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับสี่สิบสี่แต้มแอบหวังอยู่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็บอร์นมัธนะครับสี่สิบสามแต้มเท่ากับเชลซีตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับสี่สิบเอ็ดแต้มฟูลแลมสามสิบเก้าแต้มเท่ากับแอสตันวิลล่านะครับที่เพิ่มหน้ามาหนึ่งแต้มวันนี้ ไบรตันครับสามสิบเจ็ดแต้มตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดอ่า สามสิบสี่แต้ม อันดับที่สิบสองคือสเปอร์นะครับสามสิบแต้มเท่ากับคริสตัลพาเลสแล้วก็เอเวอร์ตันนะครับสามสิบแต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยี่สิบเก้าแต้มครับอันดับที่สิบห้านะครับเวสต์แฮมที่สิบหกครับยี่สิบเจ็ดแต้ม แล้วก็วูฟอันดับที่สิบเก้าเอ้ยอันดับที่สิบเจ็ดนะครับสิบเก้าแต้มอิสวิตเลสเตอร์นี่สิบเจ็ดแต้ม อันดับที่สิบแปด สิบเก้านะครับและเซาท์แฮมป์ตันอยู่ท้ายตารางนะครับเก้าแต้มนะครับอ่ะทั้งหมดนี้คือพรีเมียร์ลีกนัดหน้าล่าสุดนะครับเดี๋ยวเจอกันนัดสุดสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ